สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะกล้วยค่ะ
น้ำค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเป็นเชิ้ตผู้ชายลายสก๊อตผ้าคอตตอนนะคะ ลูกค้าค่ะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี นะคะ เกรด A สี่สิบห้ากิโล ราคา หนึ่งหมื่น บาท จำนวนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวประมาณการที่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะ พี่กล้วยตัวแรกหนูเป็น Quiksilver มาเลย
ของเราเป็นโซโนมา
โอ้โห
โซโนมา โซโนมานะคะ
ไอช็อต ไอช็อต ไอช็อตค่ะ
ว้า วแบนรัวรัวมาเลยนะคะ
ไอสด ไอสดค่ะ ลูกค้าจ๋ามาจ้า
อ่า อีกแล้วแล้วน้ำ
ลายสก๊อต ตาเล็ก ตาน้อยตาใหญ่ค่ะ
อ่ะ
ลูกค้าจ๋าค่ะค่ะมาในนี้
มีกี่ลายคะน้ำคะ
โอ้โห มีลายเดียวเป็นสก๊อต แต่ว่าอย่าถามมีกี่ตา ป้าตาเขได้เลยนะลูกค้าจ๋า
ถามเป็นตาได้ไหมหรอ
ไม่ได้ ถ้าถามเป็นตานี่ตาเขได้เลยลูกค้าค่ะตาเยอะมาก
เอ อบอกได้คำเดียวว่าตาเขนะคะ
มีตาเล็กตาใหญ่ค่ะลูกค้าจ๋าสกอตค่ะค่ะมาเลยแต่เน้นเป็นสกอตค่ะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นผ้าคอตตอนอาจจะมีสำลีบางๆติดมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ
จ้ะ ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะอุ้ยแต่สวยอะลูกค้าอะแบรนด์
ไหนล่ะ
แบรนด์งาน ยู เอส เลยลูกค้าค่ะ Forever บางของน้ำเจออะไรนะคะ
ไอสด
ค่ะกับอะไรอื่นคะแม่
กับอะไรนะลืม
อะไรอ่ะเอ
Quiksilver
อนะคะโซโนมา
เฮ้ยลืมมาซาน
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อ่ะ แอล แอล ค่ะลูกค้าจ๋า แอลแอล
ค่ะ
ต้นทุนเฉลี่ยประมาณ ห้าสิบบาทค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าตัวนี้เป็นเกรด
ใช่ค่ะ
A
ถูกต้อง
ลูกค้าค่ะเอาไปซักเอาไปรีดนะเรียบๆนะลูกค้าจ๋าสามารถทำราคาได้เลยนะคะ
ค่ะ ถูกต้องจ้า เพราะว่างานพ่อจายเนาะพ่อจายทุกท่านต้องมีอยู่แล้วนะคะงานเชิ้ตสก๊อตนะคะลูกค้าค่ะป้าดมาโคลัมเบียค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ บอสค่ะ ป๊าด
โคลัมเบียนะคะป้าดแบรนด์
บอสมา
โคลัมเบียมา
โคลัมเบียก็มาค่ะลูกค้าจ๋า
Quiksilver หนูมา
ป๊าด
Forever มาลูกค้าค่ะโซโนมามานะคะ
อันนี้เขียนว่าวินเทจคลาสสิกลูกค้าจ๋าไม่รู้ว่าเป็นรุ่นวินเทจหรือเปล่านะแต่สวยจังเลยนะคะ
ป้า ด ใช่ค่ะ
ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่น บาทนะด้วยเนาะ
ถูกต้องจ้ะ
ซื้อสองกระสอบเรามีส่วนลดให้ด้วย หนึ่งพัน
อ่า
บาทนะคะแล้วก็ได้เป็นสมาชิกเลยนะคะ
หรือขยับไปอีกเซตสิบกระสอบน้ำค่ะสิบกระสอบมีราคาส่งราคาส่งลดทุกกระสอบลูกค้าค่ะเน้นย้ำลดทุกกระสอบนะคะลูกค้าจ๋าหรือน้ำค่ะ
อ่ะ ค่ะ อ่ะ
เหมาไปเลย
ค่ะ
ขายผู้เดียวผู้เดียว
ผู้เดียว
โอ้เก๋ๆคนสกล
คนที่ไหน คน ผู้เดียว
ขายผู้เดียวเก๋ๆไปเลยนะคะลูกค้าค่ะเหมาไปเลยมีราคาเหมาไปอีกนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าเหมานี่คือราคาสุดคุ้ม
ถูกต้อง
ปกติราคาส่งแล้วก็สุดคุ้มแล้วลูกค้าจ๋าราคาเหมาสุดคุ้มมากกว่านั้น
ถูกต้องจ้ะ
ทอมมี่จ้า
บอกเลยสุดคุ้ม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 ไม่มีคุ้มกว่านี้แล้วลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะทอมมี่เราก็มา
ป๊าดแบรนด์ก็เยอะ
คือหลากหลายอะแบรนด์อะ
ใช่แบรนด์ฝั่งยู
เยอะจัง
เอส ที่เราแบบว่าคุ้นเคยกันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
คุ้นเคยกันอยู่แล้วเลยลูกค้าจ๋าขายเท่าไหร่ดีนะ
ตัวนี้ อุ้ยพี่กล้วยร้อยขึ้น
ขายเท่าไหร่ เนาะ
หลถ้าตัวไหนที่ไม่ใช่แบรนด์เอาหนู
จ้ะ
ตีไปเลยตัวละร้อย
ใช่ถูกต้อง
ตัวไหนที่เป็นแบรนด์ร้อยแปดสิบสองร้อยสองร้อยห้าสิบระดับแบบ
แยกออก
Tommy Quiksilver ลูกค้าจ๋าสองร้อยห้าสิบสามร้อยนะคะ
จ้ะ ถูกต้อง
Quiksilver จ้า
พร้อมผ้ามือหนึ่งในช็อปแล้วกันนะ
อุ้ยก็ประมาณพันพัน
บอกเลย
up นะ
หลักพัน
หลักพัน up หลักสองสามด้วยนะคะลูกค้าจ๋าหลักสองสามด้วย
หลักพันพันสองพันใช่ ค่ะ แต่ต้นทุนในนี้ลูกค้าจ๋าอย่าพูดดังไปห้าสิบบาท
ค่ะห้าสิบบาท
ต้นทุนห้าสิบบาท
Calvin Klein ค่ะ
ป้า ซี เค มาเลยเหรอคะนะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยเลิศอ่ะ
ซี เค เราก็มา
ป้าแน่นอนมากแบรนด์แน่นอน
หนูเดินบ่อยมากเลยตอนนี้ขาเปียหมดแล้ว
แบรนด์เยอะ
เป็นเยอะอะลูกค้าจ๋าโอนาวีจ้าว่าจะไม่ได้ไปก็ไปอีกแล้ว
อ่า อ่า อาไซ ไซส์ก็จะมีค้าไซส์เลยมีค้าแขนสั้นแขนยาวลูกค้าค่ะมีค้ามาให้นะคะลูกค้าค่ะอ่ะสินค้าเป็นงานเกรด
โอนาวีค่ะ
A เลยนะคะแต่อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ใช่ค่ะขาดเปื้อนดำมีเจอค่ะลูกค้าค่ะแต่สวยมาก
เนาะ
แนะนำเลยลูกค้าจ๋าตัวนี้เน้นเป็นผ้าคอตตอนอาจจะมีผ้าสำลีบางติดมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะลูกค้าจ๋า
ถูกต้องค่ะ
เน้นเป็นลายสก๊อตที่สำคัญเป็นเกรด
อ่า
A นะคะ
เน้นๆเลยเน้นๆลายสก๊อตลูกค้าค่ะสวยอะ
ใช่ค่ะ
สวยเลยอ่ะดูอย่างนี้เหมือนผ้าเขาจะยับยับนะลูกค้าค่ะแต่พอรีดออกมาซักรีดออกมาคือสวยมากนะ
แนะนำอ่ะ ใช่ค่ะ
สวยมากลูกค้าค่ะอันนี้ Airwalk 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 นะคะลูกค้าค่ะป้าหลากหลายแบรนด์เลยอ่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำแต่ว่าอย่างที่เราแจ้งนะผ้าคอตตอนต้องรีด
ถูกต้องค่ะ
ลูกค้าจ๋าถ้าจะทำราคานะลูกค้าต้องเอาไปรีดนิดนึงนะคะถ้ารีดแล้วจะขึ้นทรงที่สวยเลยนะคะนูติก้าเราก็มาจ้า
ใช่ นะคะพี่เดินจนเหนื่อยแล้ว
จริง
แบรนด์เราเยอะมาก
ขาลอยหมดแล้ว
อุ้ยขาลอยอีหลีลูกค้าค่ะ
ขาลอยแล้วแบรนด์เยอะมาก
ซื้อเถอะค่ะ ลูกค้าขาแบรนด์เยอะขนาดอุ้ยหนูจิกาน้ำไปทีเดียวสามตัวได้ไหมอะ
ได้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 
โอ้
ลูกค้า
หยิบขึ้นมายังเป็นรีวายอยู่เลย โอ้อันนี้สุ่มขึ้นมาสุ่มขึ้นมาลูกค้าค่ะรีวายพร้อมนูติก้ามาเลยลูกค้าจ๋า
แบรนด์เยอะ
ใช่
เอาไปคัดแยกอุ้ย Billabong ค่ะว่าจะไม่เดินแล้วนะ <laughs> Billabong ค่ะลูกค้าค่ะ
ว่าจะไม่แล้วนะคะ
ว่าจะไม่แล้ว Billabong มาอีกแล้วจ้ะ
อ่าแล้ว
เลิศอะ
นะ
อะไรคะ
ไม่อยากเดินแล้ว
ไปค่ะทำตามหน้าที่ค่ะพี่ก้อยค่ะ
แอโรแอโรแอโรนะคะลูกค้าค่ะอุ้ย
แบรนด์เยอะจริงลูกค้าจ๋า
หลากหลายใช่แล้ว อุ้ยคุ้มเลยอ่ะ
แต่ว่าอันนี้แล้วแต่กระสอบนะลูกค้าจ๋าแล้วแต่กระสอบนะคะ
ถูกต้อง ถูกต้องจ้าราคา หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นลูกค้าขาซื้อเยอะลดเยอะกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะใครที่สนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลยใครที่อยากดูสินค้าจริงนะคะสามารถเข้ามาดูได้ค่ะเราเปิดทุกวันค่ะแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
จ้ะ ถูกต้อง
แต่ว่าเดือนนี้เรามีอยู่สองวันนะคะลูกค้าจ๋าก็คือวันที่สามสิบเอ็ดธันวา
อ่า
มีหกหกกับวันที่หนึ่งมกรานะคะปีหกเจ็ดนะคะเราหยุดแค่สองวันเท่านั้นนอกนั้นใครที่แบบว่าอยากเข้ามาดูสินค้าก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ
ถูกต้อง ค่ะ อ่าบริษัทเราเปิดนะลูกค้าค่ะแต่ถ้าเรื่องขนส่งนะเขาเริ่มปิดกันแล้วตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดกันเลย
ใช่ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนี่คือมีหลายขนส่งแล้วนะคะลูกค้าที่เขาปิดนะคะรีบๆกันเลยเพราะฉะนั้นรีบๆรีบๆสั่งซื้อรีบๆส่งลูกค้าค่ะจะได้ตุนของไปขายปีใหม่กันนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ โอ้ my god
ยังไงจ๊ะ
โอ้ my god
ยังไงคะนะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่อะป่ะเบเบ้
ใช่หรือเปล่า
เบอร์เบอรี่เหรอ
รู้สึกว่าจางๆไม่ค่ะ
ไม่
ก่อนนั้นค่ะพี่กล้วยให้ทาย
โอเล่
บอจ้ะ
บอแมน
Christian Dior จ้า
โอ้สักทีเถอะสักทีเถอะโอ้ยคริสเตียนก็มาเหรอคะน้ำ
Christian Dior ค่ะแต่ว่า จางๆนิดนึงลูกค้าจ๋าลูกค้าต้องไปดูอีกทีนึงนะว่าเป็นแบบงานแท้หรือเปล่านะคะ
ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่
เราไม่ได้การันตีนะคะ
กระดงกระดุมไหมคะน้ำไม่มีอะไรเลย
เนาะแต่ว่าเป็น Christian Dior จ้า
อ่า ไม่แน่ไม่แน่นะคะอันนี้เอ็กเพส
เอาจริงๆตัวนี้คุ้มแล้วนะ ถ้า
ตัวเดียว
ถ้าแท้นี่คุ้มแล้วนะตัวเดียว
พอตัวเดียวพอเลยนะคะ
จบแล้วหนึ่งหมื่นนี่จบแล้ว
จบเลยลูกค้าค่ะ
ไม่เอาอะไรแล้วนะคะ
ตัวอื่นนี่ก็คือสามตัวร้อยได้เลยนะบอกเลยนะคะบอกเลย
ใช่ ไม่เอาอะไรแล้ว แนะนำเลยลูกค้าค่ะหมวดนี้นะคะ ที่สำคัญค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเกรด
อุ้ย
A นะ อะไรจ๊ะ
อีกสักอย่างแล้วกัน
อะไรจ๊ะ
The Knot ค่ะ
เออ The North Face
The North Face The North ก็มาลูกค้าค่ะ The North ก็ใช่ย่อยเด้อ
ป๊า
หลักห้าหกพันอยู่เด้อลูกค้าค่ะถ้างานนี้นะคะลูกค้าค่ะอุ้ยสวยอ่ะ
ด สวยเนาะ
สวยเลย
แล้วแบรนด์เยอะมาก
ถูกต้องค่ะ
ใครที่ขายงานแบรนด์ค่ะลูกค้าจ๋าใครที่แบบว่าชอบเอาไปคัดแยกแบรนด์นะ ตัวนี้นะ แนะนำอีกตัวหนึ่ง
ถูกต้อง
ลูกค้าเขามีป้ายแท็กคอแทบทุกตัวนะ
เนาะ
แต่อาจจะเป็นแบรนด์บ้านเขานะคะ
ใช
บางตัว่นี่ อีโหลอีเหลเราอาจจะไม่รู้จักก็ได้
จริงลูกค้าค่ะเขามีติด
อาจจะเป็นตัวแพงบ้านเขาก็ได้
ที่คอกันทุกตัวทุกตัวเลยลูกค้าค่ะอาจจะเป็นแบรนด์ที่แบบหรูหราเลย
ใช่ค่ะ
หรูหราเลยแต่เราเอื้อมไม่ถึง
งงจริงงงใจนะ
เอื้อมไม่ถึงอะไรประมาณนี้นะคะ
แต่สวยๆเลยค่ะลูกค้าจ๋านี่เป็นของ Gap นะคะ ตัวนี้เป็นของ
อ่า
Gap นะคะ
นะคะอุ้ยหลากหลายเลยลูกค้า
หลากหลาย
หนึ่งหมื่นบาทเท่านั้นรับไปเลยจุกๆสี่สิบห้ากิโลกรัมกันเลยทีเดียวลูกค้าค่ะมีประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยตัวกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ
อันนี้ที่เขียนว่า Basic Edition นี่ เอช แอนด์ เอ็ม เนาะ
H ไหมคะ
เอช แอนด์ เอ็ม เนาะ ตัวนี้น่าจะ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ
น่าจะใช่มั้งคะนะอ่ะเขามีทอมมี่
น่าจะใช่ป้า
ทอมมี่สักตัวทอมมี่ทอมมี่นะคะ
แบรนด์เยอะมา กลูกค้าค่ะ
สวยเนอะ
ใช่
แบรนด์เยอะด้วย
ใช่ค่ะ แนะนำเลยค่ะลูกค้าจ๋าส่วนใหญ่แบรนด์ก็จะเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักนะคะ ที่อยู่ในช็อปบ้านเราทั่วไปนะคะลูกค้าจ๋าอาจจะเป็นแบรนด์บ้านอาจจะเป็นแบรนด์บ้านเขาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ
ค่ะ อ่า American Eagle American Eagle อีกแล้วแบรนด์อีกแล้วนะคะลูกค้าค่ะป้าทำไมแบรนด์เยอะจังเลยน้ำเดินอีกแล้วเหรอคะ
เดินอีกแล้ว
เดินอีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว โอนาวีค่ะลูกค้าจ๋าโอนาวีนะคะอันให้ลูกค้านับไหมว่าเราเดินกันกี่รอบ
ค่ะ โอ้ ลูกค้าบอกตาลายหมดแล้ว
เยอะมาก เยอะมากแบรนด์เยอะมากใช่ค่ะแบรนด์เยอะจริง
อีกแล้วเหรอคะนะ
ลูกค้าขา
โอ้ยเราสุ่มหยิบสุ่มหยิบขึ้นมาเลยเดี๋ยวลูกค้าค่ะอันนี้
จริงค่ะ
banana
ป้า
banana
เดินกันไม่พักเลย
บรา
เดินกันไม่พักเลย
น้ำอย่าแย่งกันสิคะ แบรนด์เยอะจริงลูกค้าค่ะสุดคุ้มเลยสี่เก็บได้เลยนะลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะเข้ามารับเองก็ได้หรือให้จัดส่งก็ได้นะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ใครที่สนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าใครที่ชอบงานแบบว่าไม่ต้องไปลุ้นนะคะ เห็นอันนี้แล้วโอเคถูกใจนะคะลูกค้าจ๋าเอาตัวนี้เลยก็ได้นะคะ
ค่ะ
American Standard นะคะ J A C H H นะคะ
สำเนียงทำไมเป็นแปลกๆเนาะ
เฮ้ย
standard นะ
<laughs>
คนบ้านใดเนาะ
สำเนียงจากลอสแองเจลิสนะคะ
โอ้จากรัฐไหนคะ
รัฐสระแก้ว
อ่ะสวยๆลูกค้า
อ่ะ สวยๆ
แนะนำเลยมีมากลูกค้าไหน ซี เอฟ มาลูกค้าค่ะสวยจริงนะสวยจริงสวยจริงลูกค้าค่ะ
โปโรโปโรโปโรจ้า
ขอบคุณครับค่ะ
โปโรจ้า ลูกค้าค่ะ
สวยๆอ่ะน้ำค่ะประมาณนี้แล้วกัน
ใช่ค่ะ
คร่าวๆประมาณนี้นะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวทวนรายการให้อีกรอบนะคะหมวดนี้นะคะเป็นเชิ้ตชายลายสก๊อตนะคะผ้าคอตตอนลูกค้าค่ะเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี นะคะสี่สิบห้ากิโลราคา หนึ่งหมื่น บาทจำนวนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ตัวนะคะตกต้นทุนต่อตัวประมาณการที่ ห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะ จะเป็นทาง ไลน์ ค่ะ Facebook ค่ะ เว็บไซต์ค่ะ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทร หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะฝากติดตามอีกสองช่องทางคือช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับบทนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ